สวัสดีค่ะ ยายแอ้พาเลาะ อิสานบ้านเฮายายแอ้พาเลาะ วันนี้ยายแอ้จะพาทำเจลล้างมือสำหรับฆ่าเชื้อ ตอนนี้โรคไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดนะคะ ยายแอ้จะพาทำเจลล้างมือ ส่วนประกอบก็จะมีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะคะ หาซื้อตามร้านขายยาได้ค่ะ ราคาประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ แล้วก็กลีเซอรีนบอริก ซื้อจากร้านขายยาเหมือนกันนะคะ ขวดขนาดเท่านี้ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็กลีเซอรีนบอแรกซ์ สองขวดขนาดเท่านี้นะคะ เราจะมาใส่ขวดผสม หาขวดแบบนี้ผสมนะคะ แล้วก็เตรียมขวดที่ใส่ไว้ฉีดนะคะ ฉีดฆ่าเชื้อได้ ซีรีส์ลงไปก่อนเนาะค่ะเนาะ จัดการทำเลยค่ะ กลีเซอรีนค่ะ เทลงไปเลยค่ะ จะเหนียวเหนียวหนืดหนืดสักหน่อยเนาะ กลีเซอรีนนี่ก็สิมีคุณสมบัติบำรุงผิว บ่ให้ผิวเฮาแตกแห้ง ระหว่างที่เฮาล้างมือดูๆ ป้องกันเชื้อแล้วก็ฆ่าเชื้อนี่ มันสิซอยสมานผิวแล้วก็บำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ขวดที่สองเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปให้เบิดเลย เทลงไปให้หมดเลยค่ะ เภสัชกรตามร้านขายยา เขาแนะนำถ้าคันบ่รู้ก็ไปถามเขาค่ะ เขาสิแนะนำให้ ชุดนี้ก็ประมาณหกสิบบาทเนาะค่ะ ยายแอ้ซื้อมา ราคาถูกค่ะ ดีกว่าเราสิไปซื้อเอาที่สำเร็จมา แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซื้อที่ร้านขายยาเหมือนกันค่ะ เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ เทลงไปในขวดที่เราเตรียมมาไว้แล้วผสมนี่แหละค่ะ เทลงไปมือนิ่งๆเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้เราออกจากบ้านก็แนะนำให้พี่น้องเราดูแลรักษาสุขภาพเนาะค่ะเนาะ ใส่หน้ากาก ใส่แมส หน้ากากอนามัย แล้วก็พกเจลล้างมือ ไปล้างมือด้วย อ่ะ ปิดฝาค่ะ ปิดฝา เขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ค่ะบ่ แสดงว่าบ่มีแก๊สบ่มีหยัง สั่นสั่นสั่นหรือว่าเขย่าหั่นล่ะค่ะ สั่นสั่นสั่นเขย่าก็สิประมาณนี้ค่ะ เข้ากันแล้วนี่ เข้ากันแล้ว แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร กลีเซอรีนบอเร็กซ์ขวดละ สิบเจ็ด บาทค่ะ ซื้อมาสองขวดนะคะ ต่อแอลกอฮอล์ สี่สิบห้า มิลลิลิตร ผสมให้เข้ากันค่ะ หาขวดเปล่าแบบนี้นะคะ มีประโยชน์ค่ะ มีประโยชน์ค่ะ ขวด นี่ขวดโลชั่นที่เราใส่เบิดแล้วค่ะ เอามาไว้ถ้าใส่ เก็บไว้ใส่อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะ เทลงไปเลยค่ะ ซ้ำนี้แล้วเลยเด้ค่ะนี่ แอลกอฮอล์ เจลล้างมือ ที่บ่ต้องใส่น้ำ ส่วนผสมมีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลีเซอรีน สองขวดเนาะค่ะเนาะ เทลงไปเลยค่ะ ว่าได้ใส่อยู่บ้านอันนี้ โอ้ย เละเทะแห้งหกค่ะ เทเบาๆค่ะ ค่อยๆเทลงค่ะ อย่าใจร้อน ใจร้อนมันก็สิล้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแบ่งค่ะ อันนี้เอาไปใช้นอกบ้านค่ะ เป็นหัวสเปรย์ค่ะ นิ่งมาเนาะ อ๋อ มือไม่นิ่ง ต้องผ่านขวด เล็กๆ เอา อ่า ค่อยๆเทค่ะ ตากแดดค่ะ เสียมาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ ขวดนี้ ขวดเก้าสเปรย์ เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ เต็มพอดีค่ะ ฝาปิด ที่มีไส้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่มีไส้แบบนี้น้ำเนาะค่ะเนาะ มีไส้แบบนี้น้ำ ปิดฝาให้แน่นๆเลยค่ะ พกติดตัวไปน้ำค่ะ เวลาเราออกนอกบ้าน เวลาเราเข้าจุดที่ซุ่มเสี่ยงเราก็ฉีดนี่ อย่างนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่ เป็นละอองแบบนี้แหละประมาณนี้ค่ะนี่ล้าง อ๋อ มือชุ่มชื้นค่ะ ฆ่าเชื้อได้ด้วย มือเราชุ่มชื้นค่ะ เชื้อได้น้ำเนาะค่ะเนาะ ขนาดแบบนี้ค่ะ อย่าทิ้งนะคะ เอาไว้ใส่เจลล้างมือค่ะ นะ เทให้มันแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่อยๆเทค่ะ เทให้หมดเลยค่ะ เต็มขวด เรียบร้อยค่ะ มีหัวปั๊มค่ะ ปิดฝาค่ะ เวลาจะล้างมือก็ เห็นไหมคะ ออกมาแล้วล้างมือได้เลยค่ะ อืม ชุ่มชื้นด้วยฆ่าเชื้อด้วยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อเฮานี่สิสัมผัสอิหยังดูกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะไปที่สาธารณะขึ้นรถเมล์ขึ้นรถโดยสารเฮาก็สิจับราวจับนั่นจับโน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะเฮาก็มีพกไปนำค่ะ หลังจากที่เราจับราวแล้วเฮาสิออกมาจับธนบัตรหรือจับหยังกระเป๋าเฮาของส่วนตัวเฮาเฮาฉีกเจียว ล้างมือซะก่อนเนาะค่ะเนาะฆ่าเชื้อ ใส่ลิปสีน้ำก็ได้
ยานสนังกตังพุทธเย
ลองดู เรียบร้อยค่ะ
ตวา
คลิปนี้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแย่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องอีสานบ้านเฮาแย่พาเลาะนำ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ